วันนี้ มันมีเรื่องหนึ่งลักษณะของคน บังเอิญเลย มันมีข่าวขึ้นมาแล้ว พระอาจารย์ก็มานั่งดูที่พูดให้ญาติโยมฟังเมื่อวาน เรื่องเกี่ยวกับว่าที่พราหมณ์นะ ที่พราหมณ์ด่าว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนถ่อยนั่น เห็นไหม พราหมณ์ด่าพระพุทธเจ้าว่าคนถ่อย พระเจ้าก็เลยเข้าไปหาแล้วก็ถาม แล้วที่ใช้คำว่าคนถ่อยรู้จักไหมว่าคนถ่อยเป็นยังไงบ้าง เห็นไหม พระเจ้าก็ไปถามเลยถามว่าที่ท่านด่าเราว่าคนถ่อยเนี่ย ท่านรู้จักไหมว่าคนถ่อยมีลักษณะยังไงบ้าง พราหมณ์ก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันด่าไปอย่างนั้นแหละประมาณนั้นเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเราจะบอกนะบอกให้ฟังว่าลักษณะของคนถ่อย พระอาจารย์ก็เล่าให้ฟังแล้วน่าจะ 4-5 หัวข้อแล้วแหละ 4-5 ลักษณะแล้ว วันนี้เป็นลักษณะ ซึ่งอยู่ในข้อสุดท้ายแต่ไม่20 ข้อนะอันนี้เป็นข้อสุดท้าย บังเอิญนะมันตรงกับเรื่องหนึ่ง ที่เกิดเป็นข่าวเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา เรื่องอะไร นะ ผู้ใด ที่ไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ปฏิญาณว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้นั้นแหละเป็นคนถ่อย ผู้ต่ำช้าที่สุดเป็นโจรในโลกพร้อมทั้งพรหมโลก ขนาดนั้นเลยนะ ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์บ้างอะไรบ้าง นี่เป็นอะไรนะเป็นพระบิดา พระบิดาโจเซฟ แล้วแกบอกว่าแกเป็นคล้ายๆว่านะ บอกว่าเป็นพระบิดาของทุกศาสนา มีความสามารถในการรักษาโรคได้ทุกชนิด แล้วก็เป็นผู้สร้างโลก เห็นไหม โอ้ก็ยังมีคนไปเป็นลูกศิษย์ลูกหา เยอะแยะเลย ความมันแดงขึ้นมาก็เพราะว่า ลูกสาว ของโยมคนหนึ่งนั่นแหละ ที่ไปอยู่กับพระบิดาเนี่ย พระบิดาก็อายุ74 ปีแล้ว ความมันแดงขึ้นมา เพราะรู้สึกแม่ไปอยู่ตรงนั้นนะแปลกๆมีเขาเรียกว่ามีพฤติกรรมแปลกๆแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้าน ก็ตามไปดู ปรากฏว่าตามไปหาแม่ ที่สำนัก ของพระบิดา เอ้าไปถึงก็ เล่าว่า บรรดาสาวกของพระบิดา ก็ให้ลูกของแม่คนนี้แหละบอกไปกราบพระบิดาก่อน ใครมาต้องไปกราบพระบิดาก่อนต้องกราบ9ครั้ง กราบ9ครั้งต้องกราบพระบิดา เห็นไหมก็เลยความมันก็เลยแดงขึ้นมา ก็เลยไปร้องเรียนหมอปลาอีกแหละ ก็ไปตามหากัน ปรากฏเราเข้าไปแล้วโอ้โห มีศพ ตายอยู่11ศพ เห็นไหมมีกลิ่นหึงเลย มีหีบศพตั้งอยู่5หรือ6โลงไม่แน่ใจนะ แล้วก็ โอ้ยสำนักเนี่ยเลอะเทอะเปอะไปหมดเลย นะ เครอะคระสกปรกสำนักทั้งสำนักนะ นี่แหละแล้วก็ มีพวกสาวกนะสาวก คนวัยกลางคนทั้งนั้นแหละจนถึงวัยสูงอายุ มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย แต่งกายก็อย่างที่ว่าอยู่กันแบบ ตามอำเภอใจสกปรกเลอะเลอะไปหมดนะก็ไปเจอเจ้าสำนัก พระบิดา พระบิดาก็คนอายุมากแล้ว74 ปี ผมขาว เสื้อผ้าไม่ใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อนั่งอยู่กองพนนทึกอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดขยงขยะ แล้วสาวกทั้งหลายทั้งหมดนั่นก็ไม่มีใครสวมหน้ากากเลย ไม่มีหน้ากากอนามัยเลย บอกว่าอยู่สำนักนี้อยู่ที่นี่กับพระบิดาคุ้มครอง ไม่มีโควิด โควิดไม่มาก้ำก่าย แล้วก็มีความศรัทธามากก็ถามพระบิดาว่าอ้าว แล้วไปบังคับให้เขากินอึกินฉี่ตัวเองหรือเปล่า พระบิดาบอกไม่ได้บังคับ เขาเลื่อมใสศรัทธาเอง เขาก็กินอึกินฉี่พระบิดา ขี้คงขี้ใครคาบเหงื่อเอามาปั้นกินหมดอ่ะ เห็นไหม แล้วก็ตอนที่นักข่าวเข้าไปนั้นมันบอกเขาเขียนข่าวว่า มันมีลูกศิษย์ผู้หญิงอยู่2 คนมั้ง ไปตักน้ำใน ไม่แน่ว่าในบ่อหรือในอะไรที่มันเป็นที่เป็นโถฉี่ของพระบิดาเนี่ยนะ เอามากินแล้วก็ลูบหน้าลูบตัว แต่ยังมีอันนั้นด้วยก็แล้วนะ ที่เราไปกัน หมักโคลนนะหมักโคลนหมักตม ลูกศิษย์ก็ไปเอาดินโคลนผสมกับอึผสมกับฉี่พระบิดา แล้วมาทาตามตัว เห็นไหมอบผิวอบผิวใครสนใจเข้าไปได้นะ ไปได้เลย เห็นไหมสารพัดประโยชน์เลยเนี่ยร่างกายของพระบิดาเนี่ย เห็นไหมเป็นลักษณะที่บอกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะเพราะท่านบอกว่าท่านเป็นผู้สร้างโลกเห็นไหม เป็นพระบิดาชื่อพระบิดาโจเซฟ โอ้ไม่รู้ใครไปหลงเชื่อได้ยังไงใครอยากจะไปบ้างเดี๋ยวพาไปชัยภูมิ สนใจไปฝากไว้สัก 4-5 วัน แต่ตอนนี้เจ้าสำนักเข้าคุกไปแล้ว <laughs> พระบิดาถูกจับติดคุกประกันไม่ทันเมื่อวานเนี่ย ประกันไม่ทันมันเลยเวลาซะแล้วต้องนอนคุกไป นั่นแหละ เห็นไหมเป็นเรื่องแปลกเนี่ยก็บอกว่า ผู้ใดไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้นั้นแหละเป็นคนถ่อย ผู้ต่ำช้าที่สุด เป็นโจรในโลกพร้อมทั้งพรหมโลกเลยอันนี้พระเจ้าท่านตรัสนะ เห็นไหมที่พราหมณ์ไปด่าท่านน่ะ พราหมณ์ไปด่าพระพุทธเจ้าว่าคนถ่อยคนถ่อย <laughs> พระพุทธเจ้าหยุดตรงนั้นแหละคนถ่อย เจ้าก็ถามให้ท่านรู้เปล่าลักษณะของคนถ่อยเป็นยังไง พราหมณ์ไม่รู้จักพูดไปงั้นแหละ พระพุทธเจ้าก็เลยอธิบายให้ฟัง20ลักษณะ อันนี้เป็นลักษณะที่20นะ เห็นไหมมันตรงกันเป๊ะเลยกับพระบิดาโจเซฟเนี่ย เห็นไหม ใครอยากจะไปเป็นลูกศิษย์ก็เชิญนะ แต่อาจารย์ติดคุกแล้วแค่นั้นเองน่าจะออกมาได้แหละมัน ข้อหามันไม่มากหรอกนะติดคุกก็คงจะประกันออกมาได้ นะเพียงแต่ว่า ทำยังไง ให้คนมันไม่ไปหลงเชื่อแบบนั้น ยังมี 40-50 คนนะไม่ใช่น้อยๆอ่ะ ไม่ใช่น้อยๆแล้วแถมไม่คนตายก็ตายกันตรงนั้นแหละไม่เอาไปเผาตั้งไว้ เห็นไหมตั้งศพไว้ โอ้เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนี่แหละเพราะนั้น ก็เลยบอกว่า ทุกอย่างของพระบิดาเป็นพระโอสถหมด เป็นพระโอสถคืออะไรก็คือเป็นยา เป็นยาหมดเลย นะอันนั้น ก็เลยโดนข้อหาไปเมื่อวานเนี่ยหนึ่งบุกรุกที่สาธารณประโยชน์ เพราะฉะนั้น มันมีคนไปตั้งสำนักสงฆ์สำนักอะไรที่สาธารณประโยชน์ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะต้องขออนุญาตอันนี้ก็เหมือนกัน ข้อหาบุกรุกที่สาธารณประโยชน์เขาไม่ได้เป็นพระ แกไม่ได้เป็นพระแกเคยบวชเป็นพระและแกสึก แล้วก็มาเป็นเนี่ยเป็นพระบิดาเลย ไม่ได้เป็นพระนะไม่ได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเพราะแกบอกว่าแกน่ะเป็น อะไรล่ะ เป็นพระบิดา